ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง Cadence หรือจุดพักเสียงครับ หลายๆ คนถ้าพูดถึงจุดพักเสียงอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ผมจะพูดง่ายๆว่า Cadence ก็คือคอร์ดที่ส่ง ในระหว่างท่อนเพลงหรือว่าเป็นคอร์ดที่ส่งจบนะครับ เราไปดูความหมายกันเลยครับ ความหมายของ Cadence ครับมาจากภาษาละตินนะครับ อ่านว่า cadere นะครับ หมายถึงการลง มักใช้ในท้ายประโยคเพลงหรือว่าส่งระหว่างเพลงครับ เพื่อให้เพลงมีความไพเราะและจบสมบูรณ์ขึ้นนะครับ และสามารถสื่อถึงอารมณ์เพลงได้อีกด้วยนะฮะ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆ ดังนี้ครับ 1 ครับ unfinished cadence คือจุดพักเสียงแบบไม่จบ 2 ครับ finished cadence คือจุดพักเสียงแบบจบสมบูรณ์ครับ เราไปดูอันแรกครับ unfinished cadence นะครับ เป็นจุดพักเสียงที่ใช้ในระหว่างช่วงส่งท่อนเพลงนะครับ ในแต่ละท่อนนะครับ สามารถแบ่งออกได้ 2 ชนิด คือ imperfect cadence หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือ half cadence ตัวย่อ HC ครับ ต่อไปครับ อันที่ 2 ครับ interrupted cadence หรือว่า deceptive cadence ตัวย่อ DC ครับ เราไปดูอันแรกครับ imperfect cadence นะครับ คือ half cadence เป็นจุดวรรคเพลงที่มีการดำเนินคอร์ดลำดับเลขโรมันนะครับ จากคอร์ดใดก็ได้ไปคอร์ดแรกไปคอร์ด 5 ครับ และสามารถอยู่ในรูปแบบของคอร์ดพลิกกลับได้นะครับ ซึ่งจุดพักวรรคเพลงนี้มีน้ำหนักที่เบานะครับ สามารถใช้ในการจบประโยคเพลงได้ แต่ไม่เหมาะสำหรับการใช้ในการจบบทเพลง นะครับ ตัวอย่างครับ เราจะอิงจากคีย์ C major ครับ อันนี้คือคอร์ด4มาคอร์ด 5 ครับ ก็คือคอร์ด F major ไปคอร์ด G major ครับ เราไปฟังเสียงกันเลยครับ ต่อไปครับ interrupted cadence ครับ หรือว่า deceptive cadence นะครับ เป็นจุดพักวรรคเพลงที่มีการดำเนินจากคอร์ด 5 นะครับ ไปยังคอร์ดใดก็ได้ที่ไม่ใช่คอร์ด 1และสามารถอยู่ในรูปแบบของคอร์ดพลิกกลับได้นะครับ ซึ่งจุดพักวรรคเพลงชนิดนี้มีน้ำหนักเบาที่สุดนะครับ สามารถใช้จบประโยคเพลงได้นะครับ แต่ไม่เหมาะกับการ มาใช้จบตอนจบท่อนหรือว่าจบบทเพลงนะครับ ตัวอย่างคอร์ดครับ ผมอิงจาก C major เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้ คอร์ด 5 ไปคอร์ด 6 นะครับ ก็คือคอร์ด G major ไปคอร์ด A minor ครับ ครับ ต่อไปครับ เราจะมาหัวข้อของ finish cadence ครับ เป็น cadence ที่ใช้ในตอนช่วงจบของเพลงนะครับ หรือช่วงที่จะส่งไปอีกท่อนหนึ่งนะครับ โดยสามารถแบ่งออกได้ 2 แบบนะครับ คือ 1 Plagal cadence ครับ 2 perfect แล้วก็ antithetic cadence ครับ ครับ อันแรกครับ Plagal cadence ครับ ตัวย่อนะครับคือ PLC ครับ เป็นจุดพักวรรคเพลงนะครับ ที่มีการดำเนินคอร์ดจากคอร์ด 4 ไปสู่คอร์ด 1 ครับ สามารถอยู่ในรูปแบบของคอร์ดพลิกกลับได้นะครับ และจุดพักวรรคเพลงชนิดนี้สามารถใช้จบประโยคเพลงวรรคเพลง หรือวลีได้ครับ แต่จะให้ความรู้สึกไม่หนักแน่นเท่าจุดพักวรรคเพลงที่แบบสมบูรณ์นะครับ ตัวอย่างคอร์ดครับ ผมอิงจากคอร์ด C major เหมือนเดิมครับ ผมจะใช้คอร์ด4ไปคอร์ด1นะครับ ตามที่กฎของ Plagal Cadence บอกไว้นะครับ ก็คือคอร์ด F major ไป G major ครับ ไปฟังเสียงกันเลยครับ ต่อไปครับ Perfect Cadence ครับ ตัวย่อ PAC นะครับ เป็นจุดพักวรรคเพลงที่มีการดำเนินคอร์ดจากคอร์ด 5 ไปสู่คอร์ด 1 ครับ และจุดพักวรรคเพลงนี้ให้ความรู้สึกการดำเนินคอร์ดจบได้หนักแน่น และมีน้ำหนักที่สุดครับ มีกฎดังนี้ครับ 1 ครับ คอร์ดทั้ง 2 จะต้องอยู่ในรูปของ root position root position คืออะไรนะครับ ก็คือไม่ใช่รูปแบบของคอร์ดกลับนะครับ ก็คือมี root อยู่ตรงเบสนะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ต่อไปครับกฎข้อ2นะครับโซปราโนของคอร์ด1นะครับจะต้องอยู่ในฟอร์มของ 7 1 หรือ 2 1 หลายๆคนอาจจะงงตรงนี้นะครับ 7 1 คืออะไร 2 1 คืออะไรนะครับ ถ้าอิงจากสเกล C major นะครับ 7 นะครับ ตัวที่ 7 นะครับ หรือตัว leading note เนี่ย ก็คือตัว B นะครับ และตัวที่ 1 ก็คือตัวโทนิกก็คือตัว C นะครับ ดังนั้น 7 1 ก็คือจาก B ไป C นะครับ หรือ 2 1 2 1 คืออะไรนะครับ 2 1 ตัว 2 ของ C major คือตัวเรนะครับ ตัว super tonic ก็คือตัวเรนะครับ และตัวโทนิกก็คือตัวโด ตัว C นะครับ ซึ่ง 2 1 ก็คือจากเรไปโดนะครับ ครับ ผมจะยกตัวอย่างPAC นะครับ อิงจากคีย์ C major นะครับ โดยรูปแบบฟอร์มนี้จะเป็นรูปแบบโดยรูปแบบฟอร์มนี้นะครับ จะเป็นฟอร์มที่ใช้ง่ายไม่ผิดกฎแล้วก็จบสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ก็คือฟอร์ม 7 1 2 3 5 5 5 1 ครับ จะเป็นตามโน้ตนี่เลยครับ เราไปฟังเสียงฟอร์มนี้กันดีกว่าครับ ว่าฟอร์มนี้จะมีเสียงเป็นยังไง นะครับ โดยฟอร์มนี้นะครับเราสามารถย้ายสลับที่ได้นะครับ แต่ต้องคง 71 ที่โซปราโนและ 51 ที่เบสไว้นะครับ และถ้าเราจะย้ายเนี่ยเราต้องย้ายไปทั้งฟอร์มครับ เช่นเราคง51 ไว้ที่เบสนะครับ 71 ไว้ที่โซปราโนนะครับ และตรงกลางนะครับมี 55 กับ 23 นะครับ ครับจะเห็นว่าถ้าเราจะย้ายนะครับ เราต้องยก 23 กับ 55 ย้ายสลับกันเลยนะครับ ไม่สามารถมาแบบมาปนเปกันได้นะครับ เราต้องยกไปทั้งฟอร์มครับ ต่อไปครับ Antarctic Cadence หรือว่าตัวย่อ IAC ครับ เป็นจุดพักวรรคเพลงที่คล้ายกับ PAC ครับแต่ต่างกันเพียงแค่ว่าถ้าเราผิดกฎของ PAC แม้แต่ข้อเดียวนะครับ ก็จะกลายเป็น IAC ครับ เช่นอยู่ในรูปแบบของคอร์ดกลับนะครับ หรือว่าไม่อยู่ในรูปแบบของ root position เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างครับ อันนี้ผมยกมาอิงจากคีย์ C major เหมือนเดิมครับ เป็นรูปแบบของคอร์ดกลับครับ เราจะเห็นว่า คอร์ด 5 เนี่ยเราจะเป็นคอร์ดกลับ 6 3 นะครับ แล้วก็วิ่งมาสู่คอร์ด 1 นะครับ ซึ่งมันผิดกฎตรงที่ว่าคอร์ด 5 เป็นรูปแบบของคอร์ดกลับนะครับ ผิดกฎข้อที่ 1 นะครับทำให้กลายเป็น IAC โดยปริยายครับ เราไปฟังเสียงกันดีกว่าครับ เราจะเห็นได้ว่า รูปแบบของ IAC นะครับจะไม่หนักแน่นเท่า PAC นะครับ